อีกเรื่องหนึ่งครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันมากพอสมควรเลยนะครับก็คือเรื่องของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่ง
ถ้าถามก่อนคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเป็นใครก็คือมูลนิธิหนึ่ง
นะครับ มูลนิธิเป็นหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นมูลนิธิหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาก็มีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีความ active สูงในแง่ของการที่ถือว่าเป็นหูเป็นตาเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็เป็นคนที่
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ประชาชนเดือดร้อนก็บอกไปเขาก็ลงพื้นที่จริงๆแล้วก็เป็นฝั่งผู้หญิง นะครับซึ่งหลายๆครั้งเขาก็เลือกอยากคุยกับผู้หญิงด้วยกันมากกว่าหรืออะไรเงี้ยนะครับก็ ผมมีโอกาสเจอคุณต้นอ้อแบบสัปดาห์หนึ่ง 2-3 วันนะต้องเจอ
ไหนลองว่ามาสิ
นะครับเมื่อวานนี้ก็อยู่ด้วยกันล่าสุดก็คือสิ่งที่คุณต้นอ้อโดนก็คือโดนอดีตคนสนิทซึ่งเป็นอดีตที่ณวันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งร่วมกันนะครับผมไม่ได้คุยแบบตื้นลึกหนาบางลงไปถึงขนาดว่าเขาเป็นใครอ่ะสนิทกันขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เป็นอันว่าครั้งหนึ่งคนคนนี้เคยเป็นมูลนิธิเป็นหนึ่งร่วมกับคุณอ้อ
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วแยกกันออกไป
ค่ะ
นะครับผมได้ยินชื่อของคนคนนี้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้มาพักหนึ่งแล้วว่า
ค่ะ
somehow มีปัญหากัน
แต่เราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางถูกไหมฮะ
ผมไม่รู้ตื้นลึกหนาบางผมตอบไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะทั้งสิ้นนะฮะแต่ในที่สุดก็คือณตอนนี้มันมีความเคลื่อนไหวออกมาว่าเขากล่าวอ้างว่าคุณต้นอ้อเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับว่ามาช่วยหรือว่า offer เรื่องของการว่าถ้าให้พูดภาษาเราๆก็คือสามารถที่จะได้ปริญญาโดยไม่ต้องเรียน
มันมีกรณีเรื่องของซื้อใบปริญญาหนึ่งละ
จ่าย 150,000 บาทแล้วได้
อันนี้200,000นะ
เหรอ
200,000บอกจ่าย 200,000
200,000 เหรอ อ่ะอ๋อใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่าจ่าย 200,000 แล้วจ่ายเป็น4งวดเริ่มต้นที่ 1,500 ค่าสมัครเรียนแล้วงวดถัดมา 50,000 งวดอีกถัดมาอีก 50,000
ครับ
อีกงวด 90,000 กว่าบาท
รวมถึงที่บอกว่าแบบเนี่ยนะยังสามารถแบบออกบัตรเป็นคณะทำงานของ
เลขา
นี่สภานู้นนี่นั่นได้แต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นประมาณเนี้ย
60,000
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ เรียงกันไปแต่ทั้งหมดก็คือมันเป็นเรื่องประมาณนี้ณเบื้องต้นเขามีการเปิดแชทออกมานะครับผมตอบอะไรมากไม่ได้อะ
เพราะมันมีแชทอ่ะ
ไม่ใช่เพราะผมรู้นะเพราะผมไม่รู้
เพราะเราไม่รู้ต่อให้เราเห็นข้างหน้าว่ามันเป็นแคปมาว่ามีแชทอ่ะเรายังไม่รู้เลยว่าสิ่งเนี้ยณเวลานั้นมันเกิดอะไรขึ้นป่ะฮะ
แต่วันนี้ก็นั่งอยู่กับทนายด้วยนะฮะ
ไหนว่ามาสิ
ก็คุยเรื่องนี้เขาบอกว่าผมเขาบอกว่ามันมีแชทเนี่ยผมเมื่อวานนี้ในรายการผมบอกว่าผมนั่งกับคุณอ้อผมบอกว่าคุณอ้อพูดอะไรกับเรื่องนี้หน่อยมันเป็นข่าวอยู่เป็นรายการสดนะ เขาก็ปฏิเสธแหละนะครับแต่ว่า
แล้วเขาถึงขั้นโทรไปหาคุณสมคิดที่ถูกกล่าวอ้างตัวที่เป็นตัวคุณสมคิดคือคนที่เป็นเลขา
คุณสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะบอกว่าแบบบังเอิญว่าชื่อเขาเข้ามาพัวพันด้วย
ถามว่าพัวพันในแง่ไหนเพราะว่าไปอยู่ในเรื่องของการถูกพูดว่าซื้อบัตรใช่ไหมคะซื้อไม่ได้ซื้อตัวตำแหน่งนะแต่หมายถึงว่าจะได้บัตรที่เอาไว้ใช้ในสิ่งนี้ได้ด้วยอ่ะ
เป็นตำแหน่งเหมือนแบบก็คือเป็นตำแหน่งผู้ช่วยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ในทีมอ่ะ
คนของ เป็นทีมหนึ่งในนั้น
ครับผมแล้วก็บอกว่าแบบเนี่ยถ้าหากว่าแบบเข้ามาอยู่ตรงนี้มันก็จะเหมือนกับเป็นคนมีโปรไฟล์หน่อยอย่างเงี้ยจ่าย 60,000 อะไรประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งในตรงนี้นะครับก็ อย่างที่บอกว่าณตอนนี้ที่เราเห็นหลักฐานเดียวคือการแคปหน้าแชทออกมา
แชท
นะครับแต่ว่าอย่างทางคุยกับทางทนายนะเขาบอกว่าเวลาแคปเงี้ยถ้าทางศาลน่ะ
ค่ะ ดูไหม
เขาเอาไทม์ไลน์มาต่อกันเลยนะ
ใช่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 ไหมมัน
นึกออกปะคือคุณเอามาบางส่วนไม่ได้ถ้าคุณเอามาคุณเอามาทั้งหมด
ไม่ได้ ก็คือมันต้องมีที่มาที่ไปถูกไหมฮะ
อย่างเช่นถ้าเริ่มสมมติอ่านกับอ้อมคุยกันเรื่องนี้แล้วคุยกันตอนเที่ยง1นาทีแล้วแชทที่2มันเป็นเที่ยง3นาทีและอีกแชทหนึ่งเป็นเที่ยง10นาทีก็ถามว่า
ตรงนี้มันหายไปไหนบ้าง
มันหายไปไหนต้องเอามาให้หมดเพราะว่าเราสามารถ
ความต่อเนื่องแล้วมัน edit มัน unsend ได้มัน delete ได้
และอ้อมสามารถ trap อั๋นให้พูดได้
อืม
เข้าใจป่ะบอกอ้อมแต่เขาบอกว่ามีนะมีหรือเปล่าวะเรื่องนี้เธอรู้จักใครไหมอ่ะแล้วมันจริงไหมไปเช็คให้หน่อยสิว่าจริงหรือเปล่า
อืม อืม เกิดสมมติอ้อมต่อไปในส่วนนี้
แล้วอ้อมบอกว่ามีจริงๆเห็น
มัน แต่เราไม่ได้พูดว่าฉันทำได้นะ
อย่างเงี้ยแล้วคืออ้อมก็พูดแล้วอ่ะก็แคปนี่ไงอ้อมพูดว่ามี
อืม
นี่ไงอ้อม offer แล้วว่าอ้อมทำได้เพราะอ้อมยืนยันว่าอ้อมมี
อืม
นึกออกปะแล้วมันสามารถตัดต่อ1มาต่อ4 4แล้วมาแปะกับ7แล้วทำให้มันรู้สึกว่าโอ้โหเข้มแข็งจังเลย
even unsend ก็ได้แล้วนะ
อืม
ไอ้การมี unsend น่ะมันข้อมีทั้งข้อดีข้อเสียมัน unsend เสร็จแล้วมัน
อืมอืม
delete ออก
อืมอืม
มันดูไม่ออกอ่ะ
อืมหรืออย่างเช่นสมมุติว่าแคปมา4หน้าแต่ถ้าแคปมาครบมันต้องเป็น12หน้าในระหว่างที่มันหายไปอาจจะมีอันที่อันเขียนอ้อมบอกว่าอ้อมแต่อ้อมก็ควรตั้งใจไปเรียนจริงๆให้จบสิ
อยู่ที่ตรงไหน ก็ออมขี้เกียจอ่ะ
ทำไมถึงใช้วิธีแบบนี้
ก็เหนื่อย
อย่าเลย
อืม
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก
อันต้องเข้าใจออมสิ
เดี๋ยวช่วยเรียนก็ได้
แน่นะ แล้วก็คอยตามอันนั้นก็ไม่ใช่แล้ว
หรือสมมติอันเกิดพูดว่าเดี๋ยวช่วยก็ได้ถ้าเรียนหนักเข้าใจป่ะ
อืมอืม
มันอาจจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวอันช่วย
อ่า
คือ
เดี๋ยวช่วยให้มันเกิดขึ้นได้อันนั้น
นี่ผมไม่ได้มาแก้ตัวแทนนะ เพราะผมไม่มีความจำเป็นต้องแก้ตัวแทนนะครับในที่สุดก็จบตรงที่เขาบอกว่าต่างฝ่ายต่างมีข้อเท็จจริงก็ออกมาอธิบายกัน
เข้าใจ อืม เพราะฉะนั้นต้องอธิบายสังคมมันถูกสงสัยแหละเพราะอะไรการที่เรามีมูลนิธิหนึ่งที่เปิดเผยตัวเองที่มาช่วยหรืออะไรกับคนอะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีเบื้องหลังแหละแต่ถ้ามันมีอดีตก็ต้องเคลียร์ปะ
อืม
ถ้ามีอดีตก็เคลียร์แล้วถ้าเกิดว่าโดนทำให้เข้าใจผิดคุณสามารถจัดการและจัดแจงให้มันเคลียร์ได้มันก็ดีกับตัวคุณเองอะ
ครับ อือหือ
แต่ถามว่าคุณสมคิดเขาก็บอกว่าเขารับโทรศัพท์เนี่ยตอนที่เบอร์ที่โทรเข้ามาเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นเบอร์ใครเบอร์มันแปลกใช่ไหมแต่สุดท้ายเขาก็รับแต่ว่าจะไม่ให้เขาแจ้งความเลยเนี่ยไม่ได้เพราะมีคนบอกเขาว่าถ้าเขาไม่แจ้งมันจะทำให้เขาดูผิดไปด้วยถูกป่ะเดี๋ยวมันเหมือนสมรู้ร่วมคิดเพราะฉะนั้นเขาจึงแจ้งเพื่อปกป้องตัวเขาเองด้วยอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาและเขายกเลิกบัตรคนของเขาเลยนะ
อืม อืม อืม
14คน
ยกเลิกไปเลยเพื่อความชัดเจน
ถูกแล้วคือจะเข้าจะออกก็ไปแลกบัตรกันเอาเองไม่มีบัตรออกให้แล้ว
ครับผมนะฮะส่วน คนนี้ที่บอกว่าถูกโอนไป 200,000 กว่าบาทบลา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 ตรงนี้นะครับก็มีแชทที่ไปคุยกับอีกคนนึงนะครับก็เขาบอกว่าเป็นคนเหมือนว่าเป็นคนของทางมหาวิทยาลัยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ในที่สุดชื่อของเขาก็อยู่ในระบบของมหาวิทยาลัยจริงๆ
อะไร อยู่แล้วก็ไปติดตามถามกับรองอธิการบดีเขาก็บอกว่ายืนยันว่ามันไม่มีการขายวุฒินะคะเมื่อวานก็มีการพูดคุยกับทั้งไม่ว่าจะเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารหรือนิติกรรวมไปถึงคณบดีว่าสิ่งเหล่านี้เรียกเก็บเงินไม่มีแต่ถามว่าค่าเรียนของเขาเนี่ยมันมีชื่อนี้สมัครเรียนอยู่ที่ 1,500 จริง ลงทะเบียนไป130,000นะจ๊ะ
อือหือ
แต่ว่า130,000นี้ไม่ใช่เทอมเดียวแล้วจบถ้าเรารู้สึกว่า130,000แล้วจบเทอมเดียวมันจะดูแพงดูผิดประหลาด
อ่ะก็ถ้ามัน4 ปีจบ
6 3 ปี 6 เทอม
เอา3 ปี 6 เทอม
3 ปี 6 เทอมแล้วอยู่ที่ประมาณ130,000
อือหือ
แต่ที่น่าสนใจคือคนนี้เข้าไปเรียนตอนเทอม2
อื
ปกติแล้วเราเข้าเรียนเทอม2ได้ปะเข้าเรียนแรกเข้าปุ๊บแล้วเข้าไปเทอม2ได้ปะ
ม อ่ะมันอยู่ที่ว่าเขาย้ายมาจากที่อื่นแล้วเขามีเครดิตมาหรือเปล่า
ถ้าโอนเครดิตก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
เข้าใจป่ะ ถูกต้องเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นไปได้
อ่ะแต่เรามีสิทธิ์ตั้งคำถามถูกไหม
ถูกมีสิทธิ์ตั้งคำถามครับ
ว่าเพราะว่าปกติแล้วเราโรงเรียนมหาวิทยาลัยเขาก็จะใช่ไหม
อืม อืมอืม
ส่วนใหญ่จะต้องเข้าเทอมหนึ่งแต่ถ้ามีการโอนหน่วยกิตก็ไม่น่าจะผิดอะไรแต่ถ้าไม่ได้โอนหน่วยกิตอะไรที่ทำให้เราเข้าเรียนทีหลังได้หรือว่ามันเป็นเดี๋ยวนี้มันเป็นระบบที่เปิดขึ้นนับเฉพาะจำนวนเทอมไม่ได้นับจำนวนอะไร
อืม อืมอืม ครับผมนะครับในที่สุดก็ว่ากันไปตามจริงมันอาจจะเป็นความจริงก็ได้ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งมันก็อาจจะเป็น
ความอีกความหนึ่งก็ได้
ความอีกความหนึ่งก็ได้นะครับซึ่งเช่นความอิจฉาเพราะว่าดังอ่ะณวันนี้คุณต้นอ้อก็ดังอ่ะ ก็เป็นชื่อเป็นชื่อตัวท็อปตัวหนึ่งของคนที่คิดถึงอ่ะ
เออแล้วเขาทำแล้วเขาได้อะไรอ่ะคุณต้นอ้อนอกจากช่วยคนและสุขใจหรือคุณกันจอมพลังเขารายรับรายจ่ายในชีวิตเขาทำยังไงเขาใช้ทั้งวันไปกับสิ่งเหล่านี้แต่คุณกันเขามี
เขามีธุรกิจเขามีธุรกิจเขามีธุรกิจ
อาชีพของเขาเขามีธุรกิจของเขาคุณกันน่ะเขามีเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อก่อนเราจะได้ยินว่าชื่อกันจอมพลังแล้วก็มีบะหมี่ของเขาใช่ไหม
อืม
แต่เราก็ไม่รู้คนอื่นเขาใช้ชีวิตยังไง
เออแต่ ผมไม่ได้ถามว่าเขาทำเพื่ออะไร ไอ้ทำเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่ออะไรก็คือเพื่อคน
ทำเพื่ออะไรเนี่ยผมว่ามันตอบไม่ยากแต่ว่า
พอทำมาแล้วเอาเวลาไหนไปทำมาหากินของตัว
เออเออเออผมไม่ได้ถามผมไม่ได้ถาม
นึกออกป่ะบางทีเราก็ต้องห่วง
อืมอืมอืม
ช่วยเหลือคนอื่นแล้วตัวเองกินข้าวกับอะไรก่อนใช่ไหม
อืมอืมอืมแต่ผมคิดว่ามันก็คงมีเงินบริจาคนะเพราะว่าเขาตั้งเป็นมูลนิธิแล้วแต่เมื่อใดก็ตามที่เป็นมูลนิธิแปลว่า
เราเอาไปใช้เองไม่ได้ไปดิ
คุณสามารถเข้าไปดูขอตรวจสอบบัญชีได้อย่างโปร่งใส
เราก็เลย เราเข้าใจนะแล้วเราก็ยินดีด้วยเวลาคนมาช่วย
และ ผมคิดว่าเป็นมูลนิธิไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีเงินเดือนนะอ้อมเข้าใจปะ
เขาก็ต้องจะมีเงินเดือนใน
ถูกต้อง
ค่าจัดการงานของเขาใช่ไหม
ถูกต้องก็ยังถูกต้องเหมาะสมมีค่ารถค่าใช้จ่ายที่เบิกได้ตามสมเขาควรได้ดิไม่ใช่บอกว่าเอ้าทำไมมีเงินเดือนเอ้าต้องกิน
เขาต้องมีเขาก็ต้องมี
ต้องกินต้องใช้นี่ว่าไม่ได้แบบอยู่เป็นกะล่างทิพย์
เพียงแต่ว่า แต่ไม่ใช่ว่าเอาไปหากินแบบโอ้โหจะรวยขึ้นมาอะไรแบบนั้นน่ะเนาะ
อืม อืมหรือบอกว่าเออบิน private jet อันนั้นก็ไม่ใช่ละอะไรเงี้ย
แล้วนั่นอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องช่วยใครก็ได้ <laughs> ถ้าอย่างนี้ก็จะไปได้ยังไงเนี่ย
ครับผมนะอ่ะก็รอดูกันไปผมไม่อยากผมก็ไม่มองว่าใครเป็นผู้ร้ายทั้งสิ้นเนี่ยผมก็จะพยายามเปิดใจว่า
จน รอดูดีกว่า
เอาข้อเท็จจริงออกมาถ้าคุณคิดว่าเขาทำผิดคุณก็ต้อง มีหลักฐานเพราะว่าถ้ามิเช่นนั้นทางฝั่งคุณอ้อเขาฟ้องกลับอยู่แล้วอะ
เพราะว่ามันทำให้เขาเสื่อมเสียแต่ถ้ามันมีหลักฐานขึ้นมาก็อีกเรื่องนึงนะคะ
ซึ่งเขาฟ้องแน่นอน อ่าอ่า อืมอืม Green Morning Show.